งานไม้ homemade สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทดลองใช้งานเลื่อยวงเดือนตัวใหม่ของผม มันคือ dewalt dcs571 เป็นเลื่อยวงเดือนจิ๋ว ใช้ใบเลื่อยขนาด 4 นิ้วครึ่ง มันจะ มีความสามารถในการตัด แค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองกันเลย อันดับแรก เรามาดูเรื่องความแรงของมอเตอร์ เลื่อยตัวนี้ใช้มอเตอร์แบบไร้แปลงถ่าน ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่จะใช้ 18 โวลต์ 20 โวลต์ หรือว่า Flex โวลต์ก็ได้ วันนี้ผมใช้ 20 โวลต์ 3 แอมป์ High Output มาดูกันว่าเจ้าเลื่อยจิ๋วเนี่ยมันจะตัดผ่านไม้ตัวนี้ ไปได้สบายๆแค่ไหน อันนี้เป็น ไม้ยางพารา ก็จัดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่ง แข็งโป๊ก แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องการหนีบใบเลื่อยเนาะ ความหนา 20 มิลลิเมตร มาดูกัน ว่ามันจะตัด ฝรั่งบอกว่าตัดผ่านเหมือนตัดเนยเลย ไปลุย อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ คราวนี้เราจะเพิ่มความยากขึ้นไปอีก เปลี่ยนไม้เป็นไม้แดง นี่ก็ไม้เนื้อแข็ง แข็งโป๊กอีกอันหนึ่งของไทยเรา แล้วก็เป็นไม้แดงอายุ 40 ปีบวก ชุดเดิมที่ผมใช้ทดลองเครื่องมือ dewalt ที่ผ่านมา หนา 33 มิลลิเมตร เราจะมาลองตัดกัน ไป ลุย อีกครั้งหนึ่งนะ สบายๆเลย เหมือน ใช้มีดตัดเนย มีดร้อนๆตัดเนย คราวนี้มาดูเรื่องที่2คือความสามารถในการตัด เราจะมาดูว่าไอ้เลื่อยจิ๋วตัวนี้มันจะ สามารถตัดไม้ได้ หนาสุดเท่าไหร่ โดยที่ไม้ตัวนี้หนา 61 มิลลิเมตร แน่นอนว่าใบเลื่อย 4 นิ้วครึ่งหรือ 115 มิลลิเมตรเนี่ยไม่สามารถตัดให้มันขาดได้ แต่ว่าผมจะตัด ให้เห็นรอยเลื่อยเนาะรอยคลองเลื่อย แล้วเอาตลับเมตรมาวัดดูว่า max depth cutting หรือว่าความสามารถในการตัดไม้หนาสุดของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ ลุยเลยดีกว่า ผมตั้งไว้ที่ลึกสุดแล้วนะ ไป ผมวัดดูตรงนี้ ก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 38 มิลลิเมตร เมื่อกี้เรา ตัดที่ 90 องศาเนาะ เราต้องลองที่ 45 องศาด้วย bevel cut จะได้อยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับ เอียงฐาน bevel cut ที่ 45 องศาจะได้ max cutting อยู่ที่ 32 มิลลิเมตร ก็ถือว่า ลึกใช้ได้เลยนะสำหรับเลื่อยจิ๋วตัวนี้ คราวนี้เรามาดูระบบคายขี้เลื่อย เลื่อยตัวนี้มันจะมีช่องคายขี้เลื่อยอยู่ตรงนี้นะครับ มาลองดูรอบแรกตัดแบบไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่น ดูว่ามันจะคายขี้เลื่อยได้ดีแค่ไหน อ่ะ ลุย เมื่อกี้จะมีขี้เลื่อยออกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอบต่อไปเรามาลองแบบต่อเครื่องดูดฝุ่นกันเดี๋ยวผมให้ดู ฝุ่นที่พื้นก่อน มีฝุ่นประมาณนึงนะครับ เกลี้ยงเลยนะไอ้แดงๆตรงนั้นไม่เกี่ยวนะตรงนั้นเป็นรอยเดิมพอดีมันพื้นมันเปียก ฝุ่นเดิมมันเลยติดอยู่แต่ว่าไม่มีฝุ่นใหม่เลยนะ สีแดงเห็นไหมไม่มีเลยเนาะ แปลว่าไอ้ระบบ ท่อคายฝุ่นของตัวเนี้ยมันทำได้ ดีมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ย ตัวต่อท่อเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันแถมมาในกล่องเลยนะครับ แล้วตรงหัวตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นขนาด Universal ผมต่อกับเครื่องดูดฝุ่น iMac นะไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น dewalt ก็ใช้ได้ ระบบดูดฝุ่นดีมากใครที่ใช้ในเวิร์กช็อปตัวนี้แนะนำเลย เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ก่อนจะไปสรุปมาดูสเปคคร่าวๆนิดนึง ตัวนี้ dewalt dcs571 มันเป็น เลื่อยวงเดือนโดยตรง มันไม่ใช่เอาเครื่องเจียร์มาดัดแปลงนะครับ เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ได้ทั้ง 18 โวลต์ 20 โวลต์ แล้วก็ flex โวลต์ ขนาดใบเลื่อยอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่ง หรือว่า 115 มิลลิเมตร แล้วก็มีรูเพลาอยู่ที่ ประมาณ 9.6 มิลลิเมตร กำลัง ตัวนี้สเปคเขียนไว้ว่า ให้ความเร็วรอบ no load speed อยู่ที่ 4,500 รอบต่อนาที ก็เป็นความเร็วที่ไม่มากไม่น้อยสำหรับการตัดไม้ ใบเลื่อยที่แถมมาเนี่ย เป็นใบคาร์บาย 24 ฟัน ตัดได้ถือว่า เนียนพอสมควรเลยนะเมื่อกี้ที่ผมตัดทั้งไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้อัด หรือใครอยากเปลี่ยนก็อย่างที่บอกอดใจรอสักพักเนาะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้มันจะเป็น safety switch นะครับ ถ้าเรากดสวิตช์เพียวๆเพียวๆไม่ใช่เพียวๆกดสวิตช์เพียวๆเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะ เราต้องกดตัวนี้ลงไปแล้วก็ กดสวิตช์ มันถึงจะทำงาน แล้วก็ลองฟังอีกทีเนี้ย มันมี soft start นะครับ ข้อดีคือมันจะไม่สะบัด มันจะค่อยๆ เริ่มทำงาน แล้วตอนเบรกมันก็มีเบรกไฟฟ้า เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หยุดทันทีที่เราปล่อยนิ้วดูนะ มันจะหน่วงประมาณ 1 วินาทีมันถึงจะหยุด ก็เป็นระบบ safety ความปลอดภัยที่ให้มา วิดีโอนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะไม่อยากให้มันยาว งานไม้ homemade สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อสวัสดีจริงๆ สวัสดีอีหลี บ๊ายบาย